สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีอีกแล้ว หน้าสดอีกแล้ว ตกใจอีกแล้ว เฮ้ยกลัวกลัวตัวเองอะ ใช่มาค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้ตัวนี้ ของ Q Paste ค่ะ <coughs> เสียงหายอีกดอก เห็นหน้าตัวเองทีไรก็ตกใจทุกที ก็ให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันว่า เออ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น วันนี้เราจะมาได้ลุคที่ใสๆนะคะ ต่อไปค่ะ เบสค่ะ เราจะไม่เล่นตึบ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 แล้วนะคะ มันไม่น่ารัก คือมันไม่ใช่ไม่น่ารัก แต่ว่ามันแป๊กมากไง มันเขินค่ะ เสียงแบบว่า สงสารตัวเองเนาะ อันนี้ปรับ ปรับสภาพผิวหน้าเรา อยากขยับเข้าไปใกล้เธอ ต่อไปเราจะมาลง มาลง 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 primer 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 นะคะ ให้ดูเนื้อ primer นะคะ ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ว่าเลยนะคะ ให้ดูเนื้อ primer ค่ะ แตะไปนะคะ อันนี้จะช่วยเราเบลอรูขนนะคะ พอลง primer เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใช้ นี่ cushion กุหลาบ หอมอะ แต่เราไม่รู้ว่าหน้าเราจะวอกหรือเปล่านะ เหมือนจะซื้อมาผิดเบอร์ อุ๊ย ได้ไหม ได้ไหม เพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยจุ่มไปเยอะมากเลยแบบ <laughs> เป็นตัวนี้ อันนี้คือแต่งหน้าใดๆ คือส่องกระจกน้อยมาก มองจากหน้าจอเอา before after ว่าปกปิดในระดับหนึ่งนะคะ ปกปิดนะคะ แม้จะมีความผิดก็ปกปิดได้ในระดับหนึ่ง แต่อาจจะแบบปกปิดไม่หมด เฮ้ย คือ คือทาแล้วแบบโคเรีย อ่า โอ้ยดอก มึงเครื่องสำอางมันคือน่ากลัว กลัวตัวเองเลย สาม สอง หนึ่ง แพนด้าหายไปแล้วค่ะ ทุกคนแพนด้าหายไปแล้วค่ะ คือว่าเอาตรงๆไหมแบบไม่ค่อยชอบกล้องนี้เลยเพราะว่ามันชัดมากเลยอะเห็นนะรูขุมขนเลยอะ แบบยุงบินผ่าน ยังเห็นค่ะ ต่อไปเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวเดิม ศูนย์สอง ค่ะ มันก็ไม่หมดสักที ฉันก็ไม่เปลี่ยนไง มันไม่หมดสักที ขออนุญาตใช้นิ้วนะคะ มีคนบอก อ้าว ไม่อนุญาต เออ ไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไร ใช้แล้ว เช็ดกระจกหน่อยได้ไหมคะ ไม่ใช่กระจกหน้านะคะ กระจกหลังนะคะ เห็นแล้วอยากเช็ดให้เหลือเกิน ไอ้ โล่เนาะ กูเนี่ยโล่เนาะ โล่ไหม โล่มาก ทำไมต้องพูดเนอะอะ เสร็จแล้วเราก็มาทาแป้งกันนะคะ ใช้คิวเพสเหมือนกันค่ะ แป้งคิวเพสแต่ละคิวเพสว่ะคิว คิวเพสค่ะ แต่ว่าเราใช้พับของแป้งเด็ก ไม่อยากให้เห็นพับเลยอะเขินอะ เดี๋ยวนี้นะคะ ไปได้มากสุดคือคาเฟ่ค่ะ แต่งตัวถ่ายรูปแบบในในแบบ safe zone นะแล้วเวลาไปคาเฟ่ทีอะ คือถ่ายให้ไวอะไรให้ไวเพื่อปิดหน้ากากอะค่ะ ใช้ชีวิตลำบากเหลือเกิน แบบแล้วบางทีเจอเออเนยทำไมอะ <laughs> เออแล้วแบบบางทีไปนะเจอผู้ชายแล้วคือแบบว่าคือเขาก็ใส่แมสเราก็ใส่แมสอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวแบบว่าเฮ้ยไอ้ผู้ชายคนนี้เวลาใส่แมสอะเปิดแมสมาแม่งมันจะหลอกปะวะมันจะหลอกกูไอ้ยมันจะหลอกกูเหมือนที่กูหลอกมันหรือเปล่าอะไรเงี้ย หลอกแค่ดวงตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหมคะ ขอทาปากก่อนได้ไหมเพราะว่า ไม่โอเลยอะ เห็นหน้าตัวเองทีไรแล้วแบบตกใจ อุ๊ย ตกใจ ติดคุยเนาะไม่แต่งสักทีดอกคุยนั่นแหละ อ่า ขอทาปากแค่นี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนต้องรักฉัน รักฉัน รักฉัน ต่อไปนะคะ ตัวเดิมค่ะ นี่อันนี้ก็สีนี้ สว่าง สีน่ากลัวสีแดงอะ บางทีหมั่นไส้ตัวเองกันนะ หมั่นไส้กว่า หมั่นไส้เราไหม อย่าหมั่นไส้เรา มีคนหมั่นไส้เราเยอะแล้ว วันนี้เราจะเขียนคิ้วเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขอ contour กรอบหน้าก่อน ต่อไปเราก็จะมาไฮไลท์ดั้งกันนะคะ เราจะได้เป็นผู้หญิงมีดั้งกันสักทีค่ะ มีคนถามว่าทำดั้งไหม ไม่ได้ทำนะคะ จริงๆนะคะ อันนี้เป็นพูดจริงๆนะคะ ว่าเป็นไม่ได้ทำมาเลยค่ะ ไม่ได้เสริมจมูกมาเลยนะคะ มันก็ คือดั้งเดิมมันก็เท่านี้เลยนะ แต่ว่ามันมีฮัมขึ้นมาตรงนี้นิดนึง แต่บอกหมอว่าเอา เอาความสูงเท่าเดิม ความตรงเท่าเดิม แต่งตากันค่ะ มีคนถามว่า เอ้ย อันนี้ของอะไรอะ สีชมพูคืออะไรอะ ของแบรนด์โจวีน่าค่ะ เมื่อก่อนก็ใช้รองพื้นของโจวีน่านะคะ ใช้สองสาม ใช้ต่อเนื่องกันมาหลายหลาย ก่อนที่จะมาลองศรีจันทร์ เพราะว่าเห็นใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์ไง แล้วเฮ้ย ลองเลย ลองเลยศรีจันทร์ เพื่อจะสวยเหมือนใบเฟิร์นบ้าง ออกมาเหมือนใบหนาดเลยจ้า เราก็จะมาใช้สี สีนี้ สีแดง คือสีแดงของเขาคือแดงสวยมาก ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ แต่ว่าก็คือสวยอะ เดี๋ยวสวัสดให้ดู คือชอบ แต่งเป็นแบบ everyday look เลย คนมองนี่คิดว่า เฮ้ย เวอร์จินปะเนี่ย คือชอบอะ แต่ว่าเรา เราไม่ได้เอาอันนี้เขียนตาล่างนะ เออ สีนางชัด แล้วก็คือแบบว่าติดทนทั้งวัน ไม่ติดทนทั้งวันจริงๆ บางทีนะ ล้างออกยังล้างไม่ค่อยออกเลยของแบรนด์เนี่ยนะ คือติดดีมาก แล้วเราก็จะใช้สี สีนี้ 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 มันจะออกเป็นแบบแดงๆนะคะ แดง อ่า เราจะใช้เขียนขอบตาล่างนะคะ ทาครึ่งตานะคะ ครึ่งแค่แบบ ทาตรงนี้มาตรงกลาง ทาตรงนี้มาตรงกลาง อ่า เห็นไหม คือชอบสีเขาสวย อันเนี้ยช่วงเนี้ยนะแต่งลุคนี้ทุกวัน อยู่บ้านก็แต่งแต่งจนแบบแม่ถามว่า แม่ชอบถามว่าแต่งหน้าไปไหน แต่งหน้าไปไหน แต่งหน้าไปไหน แล้วตอบเปล่า ไม่ได้ไปไหนเลย แล้วเราก็จะใช้สีนี้นะคะ สีนี้ไปที่ตรงหัวตา หรือว่าหัวใจก็ได้ ฉันเป็นคนไม่มีหัวใจ แล้วก็ข้างบนนิดนึง เฮ้ยเป็นไง เราจะดูแบบว่าเรามี dolly eye นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ eyeliner เขียน ปลาย ปลายตานิดๆแล้วก็ให้ตวัดขึ้นมา เราจะไม่ทำยิ่งใหญ่นะคะ แค่นี้พอ เขียนแค่นี้พอค่ะ พอแล้วค่ะ เลิกแต่งเลยค่ะ แต่งลุคนี้ทุกวันจริงๆค่ะ อยู่บ้านทุกวันลุคนี้ค่ะ จะนั่งก็ลุคนี้นอนก็ลุคนี้ค่ะ ยืนก็ลุคนี้ กวนตีนนะ แล้วเราจะใช้ตัวนี้ค่ะ แถบตรงกลางตา อยู่ติดมือพอดีเลยใช้กลางตาเลยนะคะ กลางตา กลางใจ จะให้ดูจะดูดิ เวิร์บเวิร์บ เวิร์บ แต่งเบาๆไง อยู่บ้าน เราจะมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้เราจะใช้สี เจลเขียนคิ้วกัน แต่ปกติเราใช้ ที่ปัดคิ้วฝุ่นนะคะ สีอย่างว่า น่าจะเป็นน้ำตาลเข้ม เราจะมาเล่นไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า ได้อยู่นะ ต่อไปนะคะ พอเราเขียนเสร็จแล้วข้างหน้าเราจะขอใช้เป็น ที่ปัดคิ้วแบบฝุ่น สีตรงกลาง เบเบอรี่นะคะ ปัดขนคิ้วให้ตั้งๆนะคะ ปัดหัวคิ้ว เออ ความเนียนเส้นมาต่อไปนะคะ เราจะมาดัดขนตากันจริงๆ เอ้ยดัดขนตาแล้วนี่ว่าอีบ้า คือจะบอกว่าอันเนี้ยในเซเว่นนะของ ซิทูซิส มาสคาร่าคือที่สุดถึงที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวจะปัดให้ดูว่ามันที่สุดยังไง คืออันนี้เป็นสีดำนะคะ อ่าเดี๋ยวดูดิ อ่ะ จะหาอวยนางเกิน อ่าดูดีดูดีดูดีแบบว่า เหมือนเราติดขนตาปลอมเลยนะ คือหน้าจริงจังเลยปะคือแต่คือว่าดีจริงๆ คือนางแบบเลิศเลิศสิบสิบโอเค number one เลยของอีเซเว่นนะ ต่อไปนะคะเราจะมาปัดแก้มกัน ปัด ปัดสูงสูง อืม อืม ชึบ จมูก แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์ที่เรารอคอยคือไฮไลท์นางดีมาก แต่ดีน้อยก็เรานิดนึง เพราะว่าเรานิสัยดีสุดแล้วค่ะ ดูดีคือแบบ ดูนางให้ความเงาดิ คือชนะเลิศแล้วอะค่ะ ทีโซนนะคะ แล้วก็อ่ะ โอ้ย เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลุคนี้ ใสๆวัย virgin เมล่า คือแต่งลุคเนี้ยแล้วคือหน้าเด็กเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ and subscribe ด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืม subscribe นะคะ